ทราบหรือไม่คะ คุณลักษณะสำคัญอย่างหนึ่งของเซลล์มะเร็งก็คือมีขบวนการอักเสบที่ผิดปกติค่ะ โดยการอักเสบนะคะที่เรื้อรังนะคะก่อให้เกิดโรคมะเร็งได้ และการอักเสบที่เกิดรอบก้อนมะเร็งนะคะจะสนับสนุนการดำรงอยู่ แล้วก็การแพร่กระจายของเซลล์มะเร็งมากยิ่งขึ้นนะคะ ได้ยินอย่างนี้แล้วผู้ป่วยมะเร็งหรือว่าผู้อยากจะป้องกันนะคะ ก็ต้องหาวิธีการป้องกันการอักเสบของร่างกายกันเถอะค่ะนะคะ วันนี้นะคะเราอยากจะมาแนะนำเกี่ยวกับเรื่องของอาหารสำหรับการต้านการอักเสบค่ะ มีอะไรบ้างไปดูกัน ข้อหนึ่งนะคะ อาหารที่มีกรดไขมันโอเมก้าสามนะคะ พบได้ในพวกน้ำมันปลา ปลาทะเล เช่นทูน่า แซลมอน ซาดีน ปลาแมคเคอเรลนะคะ ปลาทูก็ได้ค่ะ ปลาตาเดียว ปลากระพงนะคะ แบบไทยๆเลย หรือว่าจำพวกถั่วนะคะ เช่นพวกถั่ววอลนัท เมล็ดแฟลกซีดนะคะ เป็นต้นนะคะ ข้อสองค่ะ น้ำมันที่มีกรดโอเมก้าหกต่ำ เช่น น้ำมันมะกอก น้ำมันถั่วลิสง น้ำมันเมล็ดชา หรือน้ำมันรำข้าวนะคะ ข้อสามค่ะ โปรตีนที่ได้จากเนื้อปลา ไก่ อาหารทะเล ถั่วเมล็ดแห้ง แล้วก็เต้าหู้ สี่ ธัญพืชหรือแป้งที่ไม่ขัดสี เช่น ข้าวกล้อง ข้าวโอ๊ตนะคะ ห้า ผลไม้ ผักที่หลากสีสันต่างๆนะคะ และสุดท้ายข้อหกค่ะ อาหารพิเศษอื่นๆ ได้แก่พวกสาหร่ายคอมบุ ขมิ้นชัน บล็อกโคลี่นะคะ ผลไม้ตระกูลเบอร์รี่ต่างๆนะคะ เช่นพวกเชอร์รี่ สตรอเบอรี่นะคะ มีเห็ดหอมด้วยนะคะ ขิง ชาเขียว มะละกอ อาหารกลุ่มเหล่านี้นะคะ ก็จะเป็นอาหารที่ช่วยต้านการอักเสบได้นะคะ อย่าลืมนะคะ สุขภาพจะดีขึ้นได้เราก็ต้องเริ่มปฏิบัติ เริ่มแก้ไขตั้งแต่ตัวเองค่ะ ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงค่ะ สวัสดีค่ะ